สองห้าหกเจ็ด นะครับ ประเทศไทยก็เข้าสู่ผู้สูงวัย นะ เต็มตัวสังคมผู้สูงวัยเต็มตัวแล้วนะครับ มี ประชากรนะฮะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ คิดเป็น สิบสาม ล้านคนนะครับ แล้วก็มีผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย มีถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ มีอยู่ แปดจุดเก้า ล้านคนเลยนะเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเต็มตัวนะ คนเกิดใหม่นี่ก็น้อยนะ คนก็มีอายุยาวนานขึ้น เพราะดูแลสุขภาพ ได้ดีขึ้นนะ การดูแลสุขภาพนะ ก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าเป็นอาหารการกินนะครับ การออกกำลังกายนะครับ เอ่อ ความเครียดนะ ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็น้ำดื่มนี่ก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้ ผมก็อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็ย่างเข้า หกสิบแปด ปีแล้ว ในเดือนธันวานะฮะ ก็มีตัวช่วยนะ ตัวหลินจือนี่ก็ เป็นตัวช่วยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วได้ใช้นะครับ หลินจือจริงๆนี่ก็มีมากมายในท้องตลาดนะ สิ่งสำคัญหลินจือต้องอยู่ที่สารออกฤทธิ์นะครับ สารฤทธิ์ที่ดีและมีประสิทธิภาพ มีปริมาณที่มากพอที่จะดูแลสุขภาพของเราได้ หลินจือช่วยอะไรล่ะครับ หลินจือเนี่ยช่วยความสมดุล ปรับความสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรา ถ้าภูมิร่างกายเราทำงานไม่ได้น้อยเกินไป ไม่ได้มากเกินไป ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ลด ลดโอกาสที่เป็นโรคเรื้อรังมากมายเลยนะครับ และสิ่งสำคัญอย่างที่สองคือการขจัดของเสียสารพิษนะครับ ก็ช่วยไตทำงานดีขึ้น ลดของเสียในร่างกายของเรา ลด ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกไขมันคอเลสเตอรอลที่สะสมนะครับ ก็มีประสิทธิภาพช่วยได้อย่างดีเลยนะ ก็มีหลายคนนะครับที่ใช้หลินจือไป สาม เดือนนะฮะ มาดูค่าไตนะ ค่าไขมันคอเลสเตอรอลหรือค่าน้ำตาลนี่ก็ลดได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกดีใจนะ ได้แนะนำสิ่งที่ดีๆกับหลายๆคนนะครับ สำคัญนะเราดูแลสุขภาพของเราเนี่ย ทำยังไงให้สุขภาพเรา ได้มีความสุขอายุยืนยาว อย่างผู้สูงวัยและยังคง มีประสิทธิภาพ ทำงานนะ ยังทำงานได้นะ ไม่เป็นอัลไซเมอร์ ไม่เป็นโรคเรื้อรังเบาหวานความดัน แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะกินยาต่างๆนะครับ ผมปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้กินยาอะไรเลยสักเม็ดนะ ตั้ง สามสิบ ปีมานี้ไม่เคยกินเลยนะ นี่ ก็ไม่ได้กินยาพวกยาที่คุณหมอให้กินประจำไม่เป็นเบาหวานหรือความดันนะครับ สำคัญครับ